สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่กับผมสมพานสัจวันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีเตาปูนครับ เดี๋ยววันนี้จะเราจะลองเดินทางไปสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงกัน นี่ถ้าใครซื้อตั๋วแล้วมาจากสายสีน้ำเงินสามารถเดินทางต่อได้เลยนะ แต่ถ้าใครยังไม่ซื้อวันนี้เราจะมาซื้อตั๋วกันที่นี่ครับ ซื้อเหรียญเป็นเหรียญโดยสาร นี่สามารถเลือกสายได้ครับ ถ้ากดจากตรงนี้จะมีสายสีน้ำเงิน แล้วก็สายสีม่วง ถ้าจะเปลี่ยนน้ำเงินก็กดตรงนี้ครับ ก็จะไปสายสีน้ำเงิน หรือว่าถ้าเราจะไปสายสีม่วง เราก็กดสายสีม่วงนะครับ ตอนนี้ค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทครับ ค่าโดยสารสูงสุด ยี่สิบ บาท ผมจะไปที่คลองบางไผ่เลยจากเตาปูนนะ ใส่เหรียญ ยี่สิบ บาท เดี๋ยวนี้เราจะลองเดินทางกัน เนื่องจากเขาบอกว่าสถานี แล้วก็เส้นทางรถไฟสายสีม่วงเนี่ย ผู้โดยสารน้อย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เนี่ยอัตราค่าโดยสารครับ สายสีน้ำเงิน แล้วก็สายสีม่วง แต่ตอนนี้เขาลดราคานะ เหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสายครับ อ๋อไม่ใช่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย เริ่มต้นที่ สิบสี่ บาท แล้วก็สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ บาทครับ สำหรับสายสีม่วง มีช่วงที่ตรึงราคาค่าโดยสารอยู่นะครับ เพื่อให้มีผู้ใช้บริการมากขึ้นนะครับ สำหรับสายนี้ เดี๋ยวเราลองเดินทางดูครับ ว่าจะมีคนเดินทางกับเราเยอะหรือไม่ สำหรับวันนี้ครับ ไปคลองบางไผ่ครับ สายสีม่วง จากเตาปูน ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที ไปทางนู้นแหละ นนทบุรีครับ สำหรับสายสีม่วงตรงนี้เรารอรถอยู่นะครับ สำหรับตรงตอนนี้อยู่บนชานชาลาแล้วครับ ตอนนี้รถมาจากคลองบางไผ่นะ เข้ามาที่สถานีเตาปูนแห่งนี้ เดี๋ยวเราต้องรอผู้โดยสารที่เดินทางมาออกให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้รถเริ่มออกละ เดี๋ยวผมจะลองนี่ครับบนบรรยากาศบนขบวนรถ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของทางด้านจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ ผมอาจจะไม่คุ้นเคยกับทางด้านนี้นะ อาจจะบรรยายไม่ค่อยถูกนะครับว่าที่ไหนเป็นที่ไหนบ้าง แต่เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศการเดินทางของรถไฟฟ้าสายสีม่วงในวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะลองเดินทางจากเตาปูนไปคลองบางไผ่ครับ ไปครับ ผู้โดยสารก็ไม่เต็มขบวนครับสำหรับวันนี้ นี่ผมมาอยู่ฝั่งตัวสถานี แต่ว่า วิวด้านนอกอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งดีกว่าเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางแล้วครับ จะใช้เวลาประมาณ
สถานีแยกติวานนท์ แยกติวานนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ต่อไปสถานีแยกติวานนท์เนาะ
ขอบคุณค่ะ แยกติวานนท์ Station
นี่ครับตัวสถานีจะเป็นแบบ นี้
Please mind the gap between train and platform.
สถานีแยกติวานนท์
Thank you.
ก็ผู้โดยสารก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จริงๆด้วย ก็อย่างว่าแหละเป็นชานเมืองนะครับ เพราะว่านนทบุรีก็อาจจะ
สถานีแยกติวานนท์ แยกติวานนท์
เป็นทางด้านชานเมืองของ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ทางด้านนนทบุรีทางด้านนี้
ขอบคุณค่ะ แยกติวานนท์ Station Please mind the gap between train and platform.
แต่รถเขาสวยนะ สายสีม่วงผมว่า ตอนนี้รถไฟฟ้าบ้านเราก็ ทุกสายครับ ยัง สะอาดสะอ้านอยู่เลย ไม่มีใครมาทำความสกปรก เหมือนรถเมล์รถไฟแบบนี้เนาะ ก็ยังถือว่าดีครับ บาง บาง บางสายน่ะ วิ่งให้บริการมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะ บี ที เอส อย่างเนี้ย Airport Link แบบนี้ครับ แต่เขาก็รักษารถได้ดีครับ สภาพภายในเนาะ ที่เราเดินทางกันแบบนี้ แต่สายสีม่วงนี่ยังเป็นรถใหม่อยู่นะ เดี๋ยวผมลองไปดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับมาฝั่งนี้ จะเห็น ชัดกว่าเนาะ ตรงนู้นเป็นวัด วัดแจ้งสิริสัมพันธ์ครับ ทางด้านจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตรงนี้เราอยู่ที่สถานี เดี๋ยวเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันนะ
สถานีต่อไป สถานีไทรม้า Next station ไทรม้า
ต่อไปจะเป็นสถานีไซมะ แต่ตอนเมื่อสักครู่เราอยู่ที่สถาน สถานีสะพานพระนั่งเกล้าครับ ตอนนี้เราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ กับบรรยากาศการเดินทางของรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนคลองบางไผ่ในวันนี้ครับ อยู่กับผมสมพานสัตยวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้ พาดูบรรยากาศของเมืองนนทบุรีนะครับ ทางด้านนี้ อืม บ้านเขาก็เยอะเหมือนกัน น่าจะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรไม่ทราบนะครับตรงนี้ ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถบรรยายอะไรได้มากสำหรับ
สถานีไทรม้า ไทรม้า
สำหรับ ทางด้านเส้นทางทางด้านนี้เนาะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเข้าสถานีไซมาครับ
ไทรม้า Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีไทรม้า ไทรม้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ ไทรม้า Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ต่อไปจะเป็นสถานีบางรักน้อยท่าอิฐครับ
สถานีต่อไปสถานีบางรักน้อยท่าอิฐ Next station บางรักน้อยท่าอิฐ
โอ้คอนโดสูงมากเลย นี่ครับบรรยากาศด้านล่าง ของรถไฟฟ้าสายสีม่วง จังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าสถานีบางรักน้อยท่าอิฐ วันนี้พามาชมเมืองนนทบุรีนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในขบวนรถเรา คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ขออภัยทุกๆท่านที่อยู่ในคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ที่ผมถ่ายภาพมาในวันนี้ด้วย เนื่องจาก
สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ
จะให้ดูบรรยากาศการเดินทางนะครับของรถไฟฟ้าสายสีม่วง
บางรักน้อยท่าอิฐ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางรักน้อยท่าอิฐ Station. Please mind the บางรักใหญ่
สำหรับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านี่ ถ้าใครที่ชอบดูวิวข้างทางไปด้วย ผมว่าสวยมากเลยนะ เพราะว่าเราอยู่สูงมากเห็นไหม เราค่อมทุกทุกถนนเลยครับ ตอนนี้ เหมือนเรานั่งเฮลิคอปเตอร์ครับ บินต่ำๆ ชมบรรยากาศทั่วๆไปไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าบางท่านที่เดินทางบ่อยก็อาจจะเบื่อเส้นทางก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปก็ไม่ผิดครับ
สถานีบางรักใหญ่ บางรักใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เนื่องจากเราไม่ได้ขับรถ
ขอบคุณค่ะ บางรักใหญ่
สถานีบางรักใหญ่ครับ
Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
สถานีบางรักใหญ่ บางรักใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวัง สถานีต่อไป สถานีบางพลู Next station บางพลู
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัย และตากผ้าก่อนออกจากรถ ไม่มีด่านหน้าร่วมประกัน การร่วมมือขณะอยู่ในขบวนรถ สแกน คิว อาร์ โค้ดไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากรถไฟ ขอบคุณค่ะ To prevent the spread of COVID nineteen, passengers must wear a face mask and stand face each other. When entering and boarding the train, scan Q R code of Thai Chana, check in when you arrive, and check out before getting off the train. Thank you for your kind cooperation.
สถานีบางพลู บางพลู โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางพลู Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ตอนนี้เราอยู่ที่บางพลูครับสถานีบางพลูบางพลู นี่เราค่อมถนนบางกรวยไทรน้อยเลยเห็นไหม บางพลูใกล้จะถึงแล้วนะครับสถานีบางคลองบางไผ่
สถานีบางพลี
เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับเลยนะ
บางพลีโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้ดูการเดินทางกลับสักนิด หน่อยแล้วกัน
บางพลู Station
ดูเซ็นทรัลครับเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่เนาะ สวยๆแล้วก็ ไปลากันที่เตาปูนเนาะ วันนี้ เราจะผ่านบิ๊กคิงบางใหญ่ด้วยนะบิ๊กคิง เมื่อก่อนเนี่ยเป็นห้างที่มีชื่อเสียงมากเลยนะบิ๊กคิงบางใหญ่ แต่ตอนนี้ก็อย่างว่าแหละครับ เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ เดินทางต่อครับใกล้ถึงแล้วคลองบางไผ่
สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีตลาดบางใหญ่ Next station ตลาดบางใหญ่
เดี๋ยวเราจะเข้าสถานีตลาดบางใหญ่นะครับ ก่อนที่จะถึงสถานีสุดท้ายคลองบางไผ่ นี่ครับ เราผ่านบิ๊กคิงบางใหญ่มาเรียบร้อยครับ
สถานีต่อไป สถานีคลองบางไผ่ Next station คลองบางไผ่
เดี๋ยวจะเป็นสถานีปลายทางนะเดี๋ยวผมจะลงแล้วก็ผมจะกลับเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการเดินเดินทางกลับสักเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปลากันที่นู่นเลย เตาปูนครับ
สถานีปลายทางคลองบางไผ่ กรุณาลงจากรถและติดต่อเจ้าหน้าที่หากต้องการความช่วยเหลือ ขอขอบคุณที่ใช้บริการ คลองบางไผ่ Terminal. All passengers please alight at this station and contact our staff if you need any assistance. Thank you for choosing the M R T. สถานีคลองบางไผ่ คลองบางไผ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ คลองบางไผ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีคลองบางไผ่ คลองบางไผ่ โปรดใช้ความระมัดระวัง ขณะก้าวออกจากรถ
นี่ครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีคลองบางไผ่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับเลยนะ เดี๋ยวรอรถอยู่ที่ชานชาลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะกลับไปที่เตาปูน นี่ครับ รถมาละ เป็นรถที่สวยนะ ผมว่านะ สีเขาสวยดี สีม่วง เขาไปตามสีตามเส้นทางเขาเลยเนาะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในขบวนรถกัน
ขณะก้าว
เดินทางกลับไปที่เตาปูนครับ
คลองบางไผ่ Station.
ทางด้านนู้นน่าจะเป็น
Please mind the gap.
ผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกเป็น
Thank you.
โรงซ่อมหรือเปล่า โรงซ่อมบำรุงหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อครับ กลับไปที่เตาปูน
ขบวนรถ สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากรถไฟ ขอบคุณค่ะ To prevent the spread of COVID nineteen, passengers must wear a face mask, must stand face each other, refrain from talking while in the train, scan Q R code ไทยชนะ
เดี๋ยวเราจะผ่านเซ็นทรัลนะครับ
Check in,
เซ็นทรัลเวสเกต นี่
before getting off the train.
บรรยากาศในขบวนรถขากลับ
Cooperation.
ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะ สำหรับวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตอนนี้ก็ประมาณ
สถานีตลาดบางใหญ่
สิบเจ็ด นาฬิกาครับ
ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
มาถึงตลาดบางใหญ่ ก็ผ่านบิ๊กซีเนาะ
ตลาดบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform.
สำหรับท่านที่สงสัยว่าทำไมบิ๊กซีเยอะเหลือเกิน ก็คือเมื่อก่อนบาง บางที่เขาจะเป็นคาฟูเนาะ เขาจะเป็นคาฟูนะครับ แล้วก็บิ๊กซีไปซื้อคาฟูทั้งหมดเลยของประเทศไทยมา ก็เลยทำให้บิ๊กซีเป็น
สถานีตลาดบางใหญ่
โมเดิร์นเทรดที่มีสาขามากที่สุดเลยในประเทศไทยนะครับ
ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
รองลงมาก็คือคงน่าจะเป็นเทสโก้โลตัสนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านเซ็นทรัลเวสเกตกัน ด้านนู้นเป็นอีเกีย เพื่อนๆพี่ๆสามารถมานั่งรถไฟ
สถานีต่อไปสถานีสามแยกบางใหญ่
ฟ้าสายสีม่วง
Next station สามแยกบางใหญ่
มาเที่ยวเซ็นทรัลเวสเกตได้นะครับ ที่บางใหญ่ตรงนี้แหละ นะเป็นเซ็น อ่า เป็นเซ็นทรัลที่ใหญ่มากเลยเห็นไหม รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับก็ผ่านนะครับลงที่สถานีตลาดบางใหญ่นะครับ สำหรับท่านที่จะมาเที่ยวเซ็นทรัล เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับ อยู่กับผมสมพานสัตยาวัน ช่องสมพานสัตยาวันนะครับชื่อผมเองครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ติดตามมาเป็นเพื่อนกันในช่อง YouTube ครับ จะพาเดินทางไป ดูสถานที่ต่างๆพาเดินทางกับรถไฟรถไฟฟ้า หรือว่ารถส่วนตัวบางทีนะครับเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไป ในสถานที่ต่างๆในประเทศไทยแล้วก็มีโอกาสจะไป ต่างประเทศด้วยนะครับ วันนี้พามาชม
สถานีสามแยกบางใหญ่
การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงบรรยากาศของเมืองนนทบุรีครับ
สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform.
ต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่
Thank you. สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ Between train and platform. Thank you. สถานีบางพลู บางพลู โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ต่อไปสถานีบางซ่อน
เดี๋ยวเราจะเข้าสถานีบางซ่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสถานีเตาปูน วันนี้พาดูบรรยากาศทั้งสองฝั่งเลย สำหรับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เปิดมานานแล้วแหละเปิดมาเป็น หลายปีแล้วครับเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ปีนี้ก็ หกสิบสาม ละประมาณ สี่ ปี วันนี้พาเดินทางดู บรรยากาศการเดินทางภายในขบวนรถ แล้วก็สองฝั่งเลยของ รถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนคลองบางไผ่นะครับ จำนวน สิบหก สถานี ค่าบริการตอนนี้ยังตรึงค่าโดยสารไว้ที่ ยี่สิบ บาทอยู่ครับ นี่ข้างล่างเราเห็นรถไฟธรรมดาด้วยนะน่าจะเป็นสายใต้นะแบบนี้เนาะ
สถานีบางซ่อน บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เพราะว่าขบวนยาวครับ
ขอบคุณค่ะ บางซ่อน Station. Please mind the gap between train And platform. Thank you.
สถานีบางซ่อน
ใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ บางรักใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีบางรักใหญ่ บางรักใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวเงินได้ที่สถานีนี้ ขอขอบคุณที่ใช้บริการ เตาปูน Terminal. Passengers can connect to the M R T Blue Line at this station. Thank you for choosing the M R T.
เดี๋ยวรถจะเข้าสถานีเตาปูนนะครับ ผมจะลงแล้วก็จะลากันที่เตาปูนเลยนะครับสำหรับวันนี้
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
ถ้า ท่านที่จะเดินทางต่อสามารถ
เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.
ซื้อบัตร โดยสารแล้วก็ไปลงสายสีน้ำเงินได้เลยนะ
Thank you.
จะได้ไม่ต้องลงไปซื้อออกเหรียญโดยสารใหม่นะครับ แต่สำหรับผมจะออกที่สถานีนี้เลยเนาะ ก็เลยซื้อเหรียญโดยสารในราคา
สถานีเตาปูนเตาปูน
ยี่สิบบาทครับจากสถานี
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ
เตาปูนไปคลองบางไผ่แล้วก็คลองบางไผ่กลับมา
เตาปูน Station. Please mind the gap between
ที่เตาปูนก็ ยี่สิบ บาทเหมือนกัน นี่ครับผมออกมาเรียบร้อย ตอนนี้อยู่ที่สถานีเตาปูน สถานีเชื่อมต่อสายสีน้ำเงิน เดี๋ยวลากันที่นี่เลยครับ เจอกันใหม่ด้วยโอกาสต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ